สวัสดีครับ วันนี้ เราจะมาเรียนเกี่ยวกับ Xarray นะครับ พื้นฐานในการใช้เรดาร์หลายมิติ ก็อันดับแรกให้เปิด Jupyter MetPy ขึ้นมาโดยการรันคำสั่ง ตามนี้นะครับ ก็มันก็จะขึ้นหน้านี้ แล้วกดหน้านี้นะครับ แล้วกด new ใหม่ <coughs> แล้วก็ตั้งชื่อให้เรียบร้อยครับ ก็ Xarray นี้จะเป็นการดึงข้อมูลจาก Catalog Server มาโดย มันจะดึงมาจากเว็บนี้นะครับ เราจะใช้ Access เป็น OpenDepth ครับ ในการดึงข้อมูลมาใช้แบบ Real Time ก็ใครจะโหลดแยกเป็นแต่ละไฟล์ก็ได้นะครับผม สามารถโหลดแยกได้ครับ ก็เรามาเริ่มกันเลยครับ อันดับแรกให้นำเข้าแพ็กเกจก่อนนะครับผม Import Xarray เข้ามานะครับ ตั้งชื่อมัน แล้วก็ import MetPy เข้ามาครับ จากนั้นให้ดึงข้อมูลจาก Open Source อันนี้เข้ามานะครับผม OpenDepth เข้ามานะครับ ก็ใช้คำสั่ง เราก็ ก๊อปมาเลยครับ ใส่ไป ต้อง มันก่อนนะครับ และเราลอง เราต้องเปลี่ยนตรงนี้จาก HTML เป็น XML นะครับ แล้วก็ ลองกด ก็ต่อไปจะนำเข้า get ข้อมูลเข้ามาใน Xarray นะครับ ก็ s x r ต่อไปจะจัดเก็บข้อมูลในตัวแปรครับ เรากำหนดตัวแปรขึ้นมา ให้ temperature เท่ากับ temperature underscore surface ครับ นะครับกดรันนะครับ <coughs> ต่อไปจะเป็นการตรวจสอบข้อมูลนะครับ ว่า temperature ก็มันจะขึ้นข้อมูล ของ Data Array Temperature Surface ที่เราสร้างไว้นะครับมา มีเวลาละลองครับผม ก็เราสามารถดูได้ครับ นี่มันจะบอก วันเวลาครับ ทุกอันเลยนะครับ ตำแหน่งลัดลองครับผม มันจะมีหลาย ช่วงเวลาด้วยกันนะครับ ประมาณ ต่อไปก็เรามาเลือก สักหนึ่งเวลา เราจะทำการตรวจสอบข้อมูลสักหนึ่งเวลาครับ โดยพิมพ์คำสั่ง ไปก็กดรันเลยครับ แล้วก็กด ก็มันจะได้ เวลาของ เวลาที่1ของข้อมูล temperature นะครับ จะสังเกตที่ตำแหน่งรัดรองครับ มันจะหายไปแล้ว ตรง time มันจะหายไปเมื่อเทียบกับ ตัวนี้ เพราะว่า เวลานี้เป็นเวลาที่1ของมันครับ ต่อมาก็เราจะมา สร้างแผนที่อย่างง่ายกันครับ ก็เริ่มแรกต่อ import พวก Cartopy ที่เราต้องการเลยครับ เรากดรันปุ๊บ ต่อมาก็ กำหนดพวกค่าพิกัดว่าเราจะพอต เราจะพอตออกมาเป็นเขตข้อมูลไหนบ้างอันดับแรกก็มาเซตพวก ขอบเขตกันเลยครับ เรากำหนดให้ วิชาเท่ากับ15ก็12ครับ เราใช้เป็น projection นะครับ แล้วก็ add picture เข้ามา กำหนดให้เป็น 10 เมตรนะครับ ก็เพิ่มลายเข้ามา กำหนดเป็น 0.5 ครับ เมื่อเราตั้ง ได้เพิ่ม contour เข้ามานะครับ เป็นแล้วก็กำหนดสีให้เป็น cold warm นะครับ แล้วก็กำหนด grid ให้มัน กดโค้ดกำหนด cosine ให้มัน แล้วก็ add color bar เข้ามานะครับ color bar ของเราจะชื่อ temperature หน่วยของเราจะเป็น Kelvin นะครับผม แล้วก็กด run เลย เราลองกด run ดูนะครับ ลองมันสักครู่หนึ่งสังเกตตรงนี้ว่ามันจะเป็นรูปคล้ายๆนาฬิกาทราย นะครับ ก็มันกำลังประมวลผลอยู่ รอสักครู่นะครับ มันก็จะได้ข้อมูล แผนที่โลกครับ เป็น temperature นะครับ ก็มันจะเป็นหน่วยเป็นเคลวินนะครับ ก็อย่างบริเวณสีฟ้าตรงนี้ ก็ มันเป็นเขตขั้วโลกใต้ก็จะมีอุณหภูมิที่ต่ำมากๆ เมื่อเทียบกับพวกโซนตอนบน แถวนี้นะครับ ก็จะมีอุณหภูมิ มากสุดเลยคือ 330 เคลวิน ครับผม ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเรื่องต่อไปจะเป็นการ subset ข้อมูล Xarray ด้วยการ slicing นะครับ เดี๋ยวจะมีพล็อต แผนที่อีกนะครับผม ก็ รอวิดีโอต่อไปครับ